เที่ยว
ไม่รู้
อ้าวไม่รู้เองแจกตัวได้ไงอ่ะ ฮะ ไม่รู้เองแจกตัวได้ไงอ่ะ กี่เที่ยวแล้วนั่น
หมดแล้วมั้ง ได้แจกที่ไหน
วิ่งใกล้ๆครับมาเทน่าจะประมาณ300รถอู้ยาวถึงนู่น ในต้นไม้เล็กๆไหน
ไกลๆนู้น
นู่นไกลๆนู่นนะ
นั่นแหละ
เขาเททำอะไร
ทำทาง
ฮะ ทำทางไปไหน
ทำทาง สุดแล้วก็ขี่อ้อมกลับมาคืน
ทำทางอะไร
ทำทางขี่รถ
แล้วทำไมวันนี้ไม่ไปโรงเรียนอ่ะ
เสาร์อาทิตย์โน
นู่ อยู่บ้านไหนนี่
อันปืน
ฮะ
ฮะ อันปืน
มาบึนตรงไหน
หน้าวัด
หน้าวัด อยู่ปออะไรแล้วนี่
ป.4 ครับ
ม.4
ป.4
รู้จะพูดเขมรไหมนี่ ฮะ
ดูนิดนึง
รู้นิดนึงไอ้รู้ไหมว่าเขาถ่ายไปทำอะไรเนี่ย
ลง YouTube เลยโน
ช่องไหนเอา
อย่าเล่นทุ่ง
ฮะ
อย่าเล่นทุ่ง
ใช่ไหม
ใช่
ทำไมรู้ล่ะ
ดูเลยนอนดู
ดูตลอดไหม
ดูแต่ช่วงเสาร์อาทิตย์
อ๋อช่วงเสาร์อาทิตย์
ตอนเลิกเรียนก็
แล้วใช้โทรศัพท์ใคร
ตอนแรกก็ใช้โทรศัพท์หนูเลยแต่ใช้โทรศัพท์แม่แล้ว
อ๋อ
โทรศัพท์หนูตกแตกพัง
ตกแตกอ๋อเลยต้องดูโทรศัพท์แม่ <laughs> เจอกล้องอายเลยเว้ยเจอกล้องนี่อายเลยเว้ย <coughs> ดันดีไหมรุ่นนี้ มันใหญ่เท่ากับ50เลยเนาะ ใหญ่กว่าอีกทำไม49ทำไมมันใหญ่กว่า50ท่อ เปลี่ยนท่อใหม่โอ้รถได้กี่วันแล้วนี่
เกือบเข้าปีหนึ่งแล้ว
โอ้ทำไมรถยังกิ๊กอยู่เลย จะเข้าปีหนึ่งแล้ว รถยังกิ๊กอยู่เลย49โอ้ใหญ่มากเลย ขออะไร ฮะ ติ๊กเกอร์พี่ไม่มีเลย
เอาพี่นุ่นก็ได้
ไหนพี่นุ่นขับคันไหน
ที่เดียว
ฮะ
ที่ช่างเดียวลงมา
เอาทำไมรู้รถพี่นุ่นคันนั้นล่ะ
รู้
ทำไมรู้จัก รู้ เองไม่
ก็ติดตามอยู่นะ
เวลาพี่นุ่นมาบอกว่าพี่นุ่นผมชอบพี่นุ่นเด้อเองบอกเลยเด้อตะโกนบอกเลย
ไม่นะ
เอ้ยบอกว่าพี่นุ่นผม FC พี่นุ่นเด้อตะโกนเลย กล้าไหมนี่
ไม่
เอาทำไมอ่ะ ไม่งั้นเขาไม่ให้ นี่เด้อเอง
ขอให้หน่อยวะ
เองก็ขอเองว่ะ
ขอให้หน่อย
อาย
ไอ้จุกกัก
ขับรถไถเป็นไหมนี่ ฮะ คันนี้เคยขับไหมนี่ นี่จริงบอ
จริง
ลองดันดูได้ไหมสักกองหนึ่ง
ดันมันจะขี่
ดันได้ไหม
ได้
ความ
แต่มันจะลึกเกิน
นู่ ดันยังไงมันจะลึกเกิน ฮะลองดันดูเด้อนี่รถนี้มานี่คันหนึ่งนี่ให้ดันนี่เอา ได้ไหม แจกตัวเสร็จมาขับรถไถนี่ นี่ ได้ไหม เดี๋ยวจะลองดู เอาฝีมือเองเอา เองเห็นรถลูกตะดมไหมเขายังลงคลิปเลยเองลองขับให้โชว์หน่อย เด้อ หาเรื่องเด็กน้อย ไม่มีอะไรทำหาเรื่องเด็กน้อยครับ
ว่ายอมเอ้ย ตัวบอกไอ้ต้นลงของพูดแล้วโอ้ไปจอยแล้ว
โอ้โหดูคันนี้ มันเทียงกันอีกแล้วทางนู้น
กินอิ่มแล้วไม่เทียงกัน
หมดข้าวกันไปกี่จานแล้วนั่น เอาโบกรถมา ดินทรายอย่างนี้แน่นเร็ว แต่ถ้าให้เด้าเลย ไปขับรถไถมา ไปบ้า บอดเกิดเอง โดมร็อกกี้ เขาดูนะครับเด็กป.4 นะครับจะขับรถ <laughs> ขับรถขาถึงมาเนาะ น่าจะถึง นี่ยะ มีการบอกกันด้วยป่ะนี่ ขาถึงมาเนาะกู เอาจะมาได้หรือเปล่า เถียงกันแล้ว3 คน ใส่เกียร์อะไรนั่น ใส่โล่บ่นะ <laughs> เอาดู เคยดูจะดันได้ไหมเอาให้เสมอเด้อ
เอาลงลึกแล้ว
ยกขึ้นอีก ถอยก่อน
ไปก่อน โอ้ เด็กมา
อ้าว
ใบไม่ขึ้นอีก ใบไม่ขึ้นอีก เออเอาเลย
เอาดันแรงๆ
เอาเลย กระตุก
ไปเลยไปอีก พอ เร็วเด้อรถดำเขาจะมาแล้วเด้อเอง
บึ้นบึ้นเลย
นี่ถ้าไม่ใส่สปริงนี่หมดแล้วนะเนี่ย เนี่ยอันนี้ใส่สปริงไง พอ
เอาไปนี่ แล้วไปแล้ว
ธรรมดานะครับเด็กน้อยเนาะ
บอกแล้ว อาจจะไถ
เดี๋ยวนานๆไปก็ จะเป็นเองนะครับ ไอ้ค่อยขอเด้อ
เดี๋ยวมาปิดรถไถให้ดู
เอ็งเคาะเคาะเคาะอะไร
เองขอเด้อนี่เองนี่แหละ
ไอ้บ้าเอ็งอะเคาะ เอ็งบอกว่าอยากได้อะ
เองอยากได้เองบอกว่าเคาะเลยเด้อ
FC ครับขอสติ๊กเกอร์
ตะโกนดังๆเลยเด้อได้ยินไหมนี่พี่บอกนี่
เอาเลยแบบ ยี่ไม่ต้อง
ได้ยินไหม
เออบอกเออบอกว่า FC ดังๆเลย
เดี๋ยวเขา
เองเคาะประตูก่อน
เคาะปอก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 
ว่าพี่นุ่นพี่นุ่นผม FC พี่นุ่นอยากได้สติ๊กเกอร์เด้อเอาเด้อ
ไม่เอ็งพูดเอ็งพูด
เองนั่นแหละ
เอาเลยบาท
ไปยืนเถิบยืนตรงนั้นมาหน้าอีกนิดนึงค่อยเคาะประตูเขา เองนั่นแหละไอ้บาส
เอ็งแหละคนเดียวเลย
เถียงกันแล้วเพื่อนสองตัวสามตัวนี่ ต้องขอให้ได้เด้ เดี๋ยวพี่นุ่นจะว่ายังไงเองเคยดูเด้อ โอ้สาวกระโปรงเฮียน บางฝุ่นตัดแบบเสมอ ขอบยางเลย
ฮะ
คือดูมันจะทำยังไง
เฮ้ยรอเขาดำ แล้วไม่มี
<laughs> เอาไอ้ขอยัง
มาแล้ว
เขาว่าอะไร
ไม่มี
นู่ไม่มี แกะเอากับกระจกเลย
ในกระจกก็ไม่มีมีแต่ถังน้ำมัน
เออไปแกะเอาถังน้ำมัน เดี๋ยวจะพึ่งลงน้ำเลยเดี๋ยวแป๊บนึง
บอกแล้วหมด
หมดเหรอ
หมดแล้วเขาแจกไป
เสียใจด้วย นี่ครับ สูตร เนี่ย3 รอบก็หมดแล้ว ไม้เอาไม้ออก นู่นตรงผานอ่ะบาส ดินทรายนี้มันง่าย ปาด 2-3 รอบก็ดันได้แล้ว โอเคครับแต่สำหรับคลิปนี้ก็ขอฝากไว้เพียงเท่านี้ครับยังไงเจอกันคลิปต่อไปนะครับสวัสดีครับ